สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเช้านะครับ นี่เราก็ตื่นแล้วนะครับ ตื่นแล้วนะครับ บรรยากาศเช้าๆนะครับ ที่โคกศรีสุพรรณนะครับ ก็เตรียมตัวลุยงานนะครับ วันนี้ หน้าตาสดใสนะครับ วันนี้พักผ่อนเต็มที่ ทาแป้งให้ FC เบิ่งก่อน เราอาบน้ำเรียบร้อยนะครับทาแป้งเรียบร้อย เจ้า เตรียมพร้อมลุยงานนะครับเตรียมพร้อมลุยงานก็ทีมงานก็ โอ้ข้างๆเป็น สวนอะไรเนาะเนี่ยบรรยากาศที่ห้องพักนะครับ เช้าๆนะครับบรรยากาศ ตื่นกันหมดแล้วเดินไม่รู้ฝั่งนู้นฮะ ชิดปากแปรนะครับผมนี่ชิดปากแปร ชิดปากแปร ลุงนะครับลุง <laughs> ลุง ตื่นกันหมดแล้วนะครับตื่นหมดแล้วเดี๋ยวเตรียมตัว ทำงานต่อกัน บรรยากาศที่รีสอร์ทนะครับ ข้างหลังจะเป็นสวนนะครับ เป็นสวน เป็นพื้นที่ของเจ้าของรีสอร์ทน่าจะเป็นสวน นะครับก็อัปเดตสถานการณ์ล่าสุดนะครับวันนี้นะครับวันนี้เราคุยงานการ เก็บรายละเอียดนะครับ งานต่างๆแล้วก็งานปูกระเบื้องนะครับหลังจากที่ไปซื้อมาแล้วนะเมื่อวาน ที่ไปซื้อที่โกบอนเฮาส์นะครับกับพี่นาทีนะครับพี่นาทีกับพี่ยูก็เป็นเจ้าภาพกระเบื้องนะครับให้กับลุงพันธ์นะครับ เอาไปซื้อมาก็เลือกลายสีเรียบร้อยนะครับก็รอดูนะครับว่าจะสวยสดงดงามแค่ไหนแต่เบื้องต้นก็เห็นไปแล้วนะครับว่าเป็นสี เขียวมิ้นท์นะครับเขียวมิ้นท์สว่างนะครับสว่างมากๆเลยสีเขียวมิ้นท์ ก็รอดูนะครับหลังจากที่ปูเสร็จจะสวยสดงดงามแค่ไหนนะครับบ้านของลุงพันธ์ ไทยบ้านนอกเด้อนะครับลุงพันธ์ไทยบ้านนอก ก็ฝาก FC นะครับเป็นกำลังใจให้กับลุงพันธ์นะครับ หลังจากที่เราได้ทราบเรื่องราวต่างๆ ในชีวิตของลุงพันธ์นะครับ กำลังใจ จากพี่น้องยูทูบเบอร์จาก FC เรานะครับล้นหลามเลยนะเมื่อวานตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ ก็ลุยช่วยกันเต็มที่นะครับ ลุยช่วยกันเต็มที่ ก็วันนี้ก็ลุยอีก1วันนะครับ น่าจะจบนะครับวันนี้น่าจะจบ ก็หลังจากนี้ลุงก็ขึ้นศาลนะครับ เตรียมตัวต้อนรับทนายแล้วก็ขึ้นศาลก็ฝากพี่ FC นะครับ เป็นกำลังใจให้ลุงกับป้าต่อไปนะครับยืนหนึ่งเคียงข้างลุงกับป้าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับ อุดมการณ์เรายังเหมือนเดิมนะครับผม สู้ไปด้วยกันนะครับเพื่อที่จะทวงความยุติธรรมให้กับลุงกับป้านะครับและเอ็มก็เชื่อเสมอมานะว่าความยุติธรรมจะเกิดกับลุงพลป้าแตนแน่นอนนะครับตั้งแต่วันแรกที่เข้ามานะครับ26 สิงหาคม 2563 ครับวันแรกที่เอ็มมาหาลุงพลนะครับ ก็ เดือนนี้ก็เป็นเดือนเกิดนะครับ17 สิงหาเกิด ตรงกันกับลุงพลครับแต่คนละปีนะครับใกล้เข้ามาแล้วนะครับก็เป็นวันดีนะครับวันเกิด ก็เดี๋ยว จะมีการจัดงานอะไรยังไงก็รอดูอีกนะครับ ก็อัปเดตล่าสุดนะครับอัปเดตล่าสุดที่รีสอร์ทเนาะตื่นกันหมดแล้ว แล้วก็จะเตรียมตัวไปทำงานกันแล้วนะครับ นี่เอ็มนอนอยู่ ห้อง เบอร์3นะครับกับนุนิ ก็ เตรียมตัวแล้วนะครับเตรียมตัวแล้ว ก็มาอัปเดตข่าวสารให้กับ PFC ได้รับชมรับฟังนะครับ เช้านี้ใครคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาคุยกันนะครับ เมื่อวานก็เต็มที่ทุกๆท่านนะครับ ได้เห็นพลังยูทูบเบอร์เราแล้วก็ชาวบ้านจิตอาสานะครับ ร่วมแรงแข่งขัน ช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับเป็นภาพความน่ารักความประทับใจ ที่ FC อยากเห็นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรอยยิ้มเสียงหัวเราะในระหว่างการทำงานไปก็มี เสียงหัวเราะมีรอยยิ้มให้กับ FC นะครับลุงพลก็ทั้งร้องทั้งเต้นนะครับอยู่หลังบ้านตรงครัวนะครับตอนในก่อ ปูนก่ออิฐนะครับก่ออิฐ ก็ประมาณนี้เนาะ อัปเดตล่าสุดก็มาพูดคุยกัน ตรงนี้ก็ห่างจากบ้านลุงพันธ์ ไม่เกิน10 โลนะครับ ตรงที่เราพักอยู่ที่อำเภอโคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนครนะครับ ห่างจากบ้านลุงพันธ์ไม่เกิน10 กิโลนะครับก็ใช้เวลาเดินทางประมาณ10 นาที ก็จะถึงหน้างานเลยนะครับ ถ้ากลับกกอกก็ประมาณ 30-40 โลนะครับ40 กว่าโลเมื่อวานก็เลิกงานกันค่ำก็เหนื่อยนะครับ เลิกงานกันค่ำแล้วก็เหนื่อย ก็เลย พักที่รีสอร์ทนะครับ ก็ ห้องพักดีมากนะครับห้องพักดีมาก ที่อำเภอโคกศรีสุพรรณนะครับใครที่มาใช้บริการก็แวะมาเนาะ อ้าวมาแล้วพระเอกเรา
ไม่มีคนลุกอ่ะ
ลุกไปแล้วลุกไปแล้ว นะครับไอ้ชัยนะไอ้ชัยอยู่ห้องนั้นนะครับผม ปานุก็ออกมาแล้วโอ้เสือแดง อนุวัฒน์อนุวัฒน์
ว่านี่ใส่ MU9
สีแดงงาฐานเลยวะ
ต้องสีแดงได้ก่อน
สีแดงเบ้านูก็มีเหมือนบ่
ฮะ
ไปใส่สีแดงเบ้านู
อยู่ในตู้
<laughs> นี่น้ำแม่ เห็นแม่เราใส่อยู่ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเตรียมตัวแล้วก็เดินทางไปหน้าบ้านที่หน้างานลุงพันธ์ประมาณ10 กิโลนะครับ10 กิโล แจ้งข่าว PFC นะครับ ก็รอดูนะวันนี้จะมีอะไรเซอร์ไพรส์อีกหรือไม่นะเมื่อวานเซอร์ไพรส์ทั้งวันเลยเมื่อวานเนี่ย เซอร์ไพรส์ทั้งวันนะเมื่อวานลุงพันธ์ก็ร้องไห้ประมาณ 3-4 รอบนะครับมันกั้นไม่อยู่จริงๆนะครับ ด้วยความรู้สึก ที่มันออกจากใจของลุงพันธ์นะครับไม่คิดว่า จะเยอะขนาดนี้นะครับทีแรกตั้งเป้าไว้ก็แค่จะฉาบบ้านนะครับ ฉาบในฉาบนอก เอาไปเอามามีการก่อครัวด้วยแล้วก็ปูกระเบื้องด้วยนะครับ ไม่แน่อีกสักพักมีทาสีด้วยนะครับก็รอดูนะครับรอดู บิ๊กเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นได้ตลอดเวลา โอเคนะครับผม คิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาคุยกันนะครับพูดคุยทักทายกัน ได้ทุกเรื่องนะครับได้ทุกเรื่อง ก็อย่าลืมนะครับอุดหนุนสินค้านะครับของบริษัทมนโอมโฮมซับนะครับ TP Skin Line แอด TP Skin Official นะครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับเอาให้เบิ้งนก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 